เอ้ยมาแล้ว
ปิดตาปิดตาปิดตาเจ๊ว่าปิดตาเดี๋ยวพี่อธิบายเอง
กูฟังเสียงก็ได้เอาจัดมา
มา ฟิง
เฮ้ยเสียงมันแปลกๆพี่เสียงมันแปลกๆ
เดี๋ยวเรา ผมใช่
รบกวนเวลาสักครู่ร้านเติมเกม Stella Gold Plus ก็รับเติมเกม Wuthering Waves เหมือนกันนะครับผมหากสนใจก็สามารถมาเติมได้บริการกันได้นะครับราคาถูกมาเติมเองปลอดภัย 100% นะครับผมขอบคุณที่มาใช้บริการครับ ตัวละครมาใหม่เปิดไม่ทัน ตัวอวยที่คุณชอบแต่หาเปิดไม่ได้ไม่มีเวลาว่างหาเพชรในการวิ่ง map เราขอแนะนำที่หนึ่งที่จะช่วยคุณได้แน่นอนก็คือร้านจำหน่าย ID Reroll Wuthering Waves เปิดตลอด 24 ชั่วโมงร้านโทฟุรีโลนั่นเองครับผมการันตีความปลอดภัย 100% มีรับประกัน 30 วันหลังจากซื้อดีไปแล้วและแน่นอนคุณสามารถเลือกราคาสินค้าได้เองตามใจชอบตั้งแต่ 30 บาทจนถึง 299 บาทถ้าหากว่าคุณกำลังหาร้านไว้วางใจได้ 100% เนี่ยขอแนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับร้านโทฟุรีโลนั่นเองสนใจก็กดลิงก์ใต้ description และสามารถติดตามเพจของเขาได้นะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้มีเติม reroll ให้ตลอดเวลานะครับ ไป จัดเลยละกัน roll แรก <laughs> ทีเผลอไปทีนึง ก็คือไม่ได้หวังว่ามันจะออกก่อนแต่ก็ถ้ามีก็ดีนะครับถ้ามีก็ดีคือมีก็แจ๋วเลยครับเอาเลยได้มา 2,000 บาทครับไอดีนี้ 2,000 บาทถ้วนนะฮะโอ้โหมาถึงก็ อลังการ roll ที่2นะครับผมออกก่อนก็คือจบ3ดาวไวๆไปเลยนะฮะ แล้วลูจะนิ่งไปโอ้ยอย่างอยากเฮ้ยมันยังมีที่เขายังเก็บโลไว้ในที่แรกด้วยนะอีกบึ้มๆเลยครับใช่ครับไอดีนี้ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ อุ้ย แจ๋วเลยตัวนี้อยากเล่นพอดีแบบนี้ต้อง add ใหม่แล้วสิเอ้ยมาเลย <laughs> ลบ ID เก่าไปเลย <laughs> ID เก่าเลยผมขายทิ้งไป ID เก่าเติมมาอย่างเยอะเลยโหแล้วอย่างมา2อะไรเนี่ย นี่มันตู้การันตีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วลม3นะครับผู้ชมฮะไปกันต่อครับผมเอาให้สุดนะหยุดไม่อยู่แล้วฮะจะช็อตนี้รุยโอ้ โห ม่วงรัวๆ add ใหม่ละจานอุ้ยไวจัง patch 1.1 เขาแจก100 roll จริงไหมครับมันเป็น patch ครับใช่ครับ ใช่ใช่ คือตู้หน้ามันเก่งแต่ผมไม่ได้อวยนึกออกปะก็เลยไม่ได้เอานะครับไม่ได้อวยขนาดนั้นแต่ก็ชอบแหละชอบแบบสวยมากสวยว้าวกำลังการแต่เราก็ต้องเลือกสักตัวนะที่6ดาวตันนะครับ เฮ้ยมันจะม่วงตลอดไปยังไง ข้ามไปก่อนนะครับโอ้โหเกลือจัด เดี๋ยวผมว่ามุมไม่ค่อยดีแล้วหมื่นเพชรอะไรวะเนี่ย บนยอดหอคอยแล้วกันนะครับ อะไรเนี่ย หรือว่างัวขาวตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เพิ่ง เอาไปแล้วไปต่อแล้ว <laughs> อะไรวะหรือว่ามันมาให้ผมมีดวงวะแบบยังไงคือมันไปไหนอ่ะก็งงเลยเมื่อกี้คืออะไรเอาไปต่อแล้วกันไม่รู้เรื่องไปแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยไปการันตีหรืออะไร การันตีหรืออะไร เฮ้ย
いつもの
การันตีเปล่าวะไม่ใช่ เฮ้ย งัว หรือว่านี่มันคืออีเตเอก โอ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีพี่สวัสดีครับพี่ชาย มาแล้วพี่ชายไม่หลุดลงโอ้โหพี่บอยมา พี่บอยมา <laughs> พี่บอยมาทำผมดวงดี ว้า ขอบคุณครับสำหรับดวงพี่ชาย เอามา2ตัวนะพี่ <laughs> เฮ้ยแล้วมาเร็วมากเลยอ่ะไปดูครั้งนั้นพี่บอยมันสุ่มโคตรดวงดีเลยแบบโอ้จานบอยของแท้ก็แน่นอนอ่ะคือน้องก็คือพี่แบบให้ผมแบบดีจัดเลยอะมาอย่างดวงสุดเลยอะเอา4ดาวไปแล้ว4ดาวไปแล้วไม่รู้นับไม่ทันแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปย้อนหลังแล้วกันนะฮะ เฮ้ยแต่ว่าเรามีไอ้ที่แรกนี่เยอะมากเลยผมว่าไปแลกปะการังก่อนวันนี้6ดาวเราต้องมานะฮะ ไม่6ดาวเติมต่อแน่นอนสเตล่า รัวรัว รัวรัวลากมาอีก 5,000 ให้น้องๆไปเอาไป 5,000 เอาไป 5,000 เก็บไว้ก่อนใช่ไหมโอเคครับขอบคุณมากครับทุกคน มาไปกันต่อครับเพื่อลูกรักของเรานะฮะ ไม่จบเพียงเท่านี้ลุย ปุ้ย ไปแล้ว โอ้ ออกมาก่อนอยากให้ออกมาก่อนมากๆเอาแค่อย่าหลุดอย่าหลุดก็พอโอเคครับมา1ครับ ไปต่อครับ ปั๊บ โอ้โหไม่ออกครับผมนิ่งจัดไปแล้วครับผมโลต่อมาครับผมมาหรือเปล่าโอ้โห แม่ง <laughs> สภาพเอาละตาจินมาภาพเหมือนตอนนู้นก็แสดงว่าดวงมาว่ะ ผมเชื่อว่าแมวก็คือเป็นสิ่งที่บูชาแล้วมีดวงแน่นอนนะครับไปด้วย ต่อ มาก่อนได้ไหม เอ้ยยังไม่มาว่ะอุ้ยโอ้โหแล้วได้ม่วง2มาทุกคนอย่างสุด แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาให้สุด อย่างนี้แหละครับผมกดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้คือน่าจะการันตีแล้วแหละ <laughs> เอาตรงหรือเปล่ามาเร็วด้วยปึ๊บ
この花をあげます。はい。
ตรงเดะเลยน้องกล้วยนะครับทำไมเขาเรียกน้องกล้วยกันวะ กูเห็นในกลุ่มเขาเรียกน้องกล้วยกูหาเอ้ยน้องกล้วยคือตัวไหนวะอ๋อโบลิน่าเหรอเนี่ยน้องกล้วยอะไรนะ Yinlin โลลิ ใช่เหรอวะเพื่อนเอาแต่ว่า Yinlin กี่ดาววะ2ดาวมันเก่งนะเว้ยชิบหายแล้วเพชรหมดอย่างวะเนี่ย ต้องเติมเพิ่มแล้วน้องๆเอาไปต่ออีก10 โลไปเลย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยโอ้โหหนึ่งล็อตคือที่คนบอกในแชทบอกว่า70ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ <laughs> หลุดเลท70ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเพราะว่ามันยาวเลยนะผมว่าผมได้เติมต่อแหละท่านผู้ชมเฮ้ย ไม่รอดว่ะใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ C6 อ๋อถ้าเติมจริงๆนะงบประมาณ1ตัวประมาณ 30,000 ถ้าซวยๆอยู่นะซวยๆหลุดๆอ่ะ เอาแบบการันตีคือ 30,000 บาท แต่ว่าถ้าดวงดีหน่อยก็ประมาณ 20,000 นะครับไม่ห่างหน้านั้นประมาณ 20,000 นิดๆเอาไปก่อน 3,000 หมดนั่นแหละครับหมดหน้าตักเอาให้หมด ไป รุยต่อ <laughs> ต่อ อ๋อพอตัวที่มัน หมดแล้วมันก็ได้แค่5เหรอโอ้ได้แค่3โลเองว่ะทุกคน โอ้โห <laughs> ยากกันแหละเพราะว่าได้เอาออโต้มาครับ โลต่อไปครับ โอ้โห มันม่วงรัวเลยฮะปืบเข้าไปเฮ้ยไอ้นี่ตันไปแล้วนะเนี่ยต้องหยอดๆเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามีตังเติมไม่ได้แบบว่ารวยขนาดนั้นนะมีเรื่อยๆปั๊บเข้าไปโอ้โห <laughs> มันเจ็บจังวะได้ม่วงมา โอ้โหได้อาวุธอย่างเดียวครับเผื่อโชว์รอบหลังเบิ้ลเหรออ่ะได้จัดไปกูไม่ตรงไม่ตู้หน้าแล้ว ตู้นี้แหละ <laughs> เอาให้รอดก่อนตู้นี้แหละเว้ยตู้หน้าเดี๋ยวเขาก็มีแจกใช่ไหม10 โลน่ะไป มึงมาบ้างเบิ้ลไปเลยตู้มจบ ไม่ต้องเติม ไม่ต้องเติมเดือดกูเดือด กูเดือดแล้ว มา กู้ แล้วมา2จบ
そんなに驚かないでちょうだい。
5 ดาว5 ดาวไปก่อน5 ดาวไปก่อนโอ้ตกใจหมด
でも大歓迎さ。
5 ดาวไปก่อน
俺が手伝う。
<laughs> เหี้ยเหนือตก เรียบร้อย เอื้อ อ้อ ว่าไงดีวัยรุ่น5แล้วล่ะ ดีใจแล้ว5แล้วแหละ5แล้วแบบการันตีน่ะต่อไป40 โลเนาะอันนี้ โอ้โหมันตึงยังวะตีโชมไปทีนึง
เออเออเออ
ฉลอง6 ดาวไง
で私が
อุ้ย
เออเนี่ย
諦める。
โดนทีเดียวจะตายจัดเลย
เฮ้ยไม่ต้องกดหมดก็ได้เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ซื้อนู่นนี่นั่น
โอเค
เอาเลยซื้อ
พี่จายจัดให้ผมหน่อยนะ
ไปเลย10 โลแรกอ่ะ
แจ็ค6 ดาวครับแจ็ค
ไปแล้
6 ดาวครับ6
ว
ดาวไปเลยอยาก6 ดาวแล้วเพื่อนๆ
มาแล้ว ไงครับวะ
อย่าหลุดก็พอเอาให้ตรงก็พอตอนเนี้ยแต่มันได้แค่
ใช่ปะ
5,600 ทำไมมันได้ 8,000 วะเมื่อกี้
ไม่มันได้8,000ไงมันบวกอีก1,600ไงโบนัสอ่ะ
อ๋อเออว่ะเออจริง เยอะดีเนาะ
ใช่
เอ้ยมาแล้ว
これはこれはごひいき様。
มาแล้ว
今日は何がご入り用で？
ใช่ไหมอ่ะใช่ไหม
มา มาปิดตาปิดตาปิดตาเจ๊ว่าปิดตาเดี๋ยวพี่อธิบายเอง
กูฟังเสียงก็ได้เอาจัดมา
นี่ปืน
มายัง
ยัง มา ฟิง
เฮ้ยเสียงมันแปลกๆพี่เสียงมันแปลกๆ
เดี๋ยวก่อน ผมใช่มึงรู้ป่ะรุดพี่เปิดให้จิโร่อ่ะก็อย่างนี้เลย40
ฮะ
โลเหมือนกัน
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงแปลกๆมันไม่ใช่
ไปต่อไปต่อเราใจเย็นดิ มันไม่ได้การันตีนะเว้ยคิดซะว่าไม่ได้การันตี
โอเค โอเคกูใจเย็นแล้ว
การันตี
เร็วอะเร็วเร็ว
ไม่ได้การันตีน้องเราไม่ได้การัน
โอ้นี่จัง <laughs> โอ้นี่จัง หลุดคืออะไรแบบนี้ไง สอนให้รู้แม่งไม่หลุดของตัวเองหลุดของเพื่อน
เฮ้ยดับ มัน ยังไม่การันตี
นั่นไง <laughs> มันปัญหามาแล้ว
มาแล
ไปเลย้ไอ้นั่นเลยบัตเก็ตโอเค
ว
ลากไปเลยครับหมดแล้วพอ โอเค จนได้ ดีมันหลุดเร็วแล้วอีก30 โลนี่ได้ไหมเนี่ยประเด็น
ได้ตัวดีมาคิดว่ามันเร็วเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมา
จัดไปเอาให้หมดดงนั่นแหละ
น้องแค่ใจเย็น
จัดไป หวานเจี๊ยบ
น้องแค่ใจเย็น
ครับ
เฮ้ย
แม่งถ้ามา 2ในตอนหลังนะกูจะด่าให้ฮัลโหลผมเปิดไปแล้ว
เฮ้ยปืน
59,000 เพชรนะครับและกำลังจะเปิดต่อ <laughs> กำลังไป90ถึง100แล้วนะครับตอนนี้ สนุกสุดเหวี่ยงเลยทีเดียวเป็นกำลังใจให้หนูน้อยด้วยนะครับ
เนี่ยกำลัง มาแล้วเนี่ยโล10 โลก็มาเลย10 โลเนี้ยมาเลย
10โลปุ๊บมาปั๊บ
เออมาเลยมาเลยมาเลย จริง สาระมีอยู่จริง ไป เจอในตัว เจอในตัวน้อง
แปลกๆพี่
ไปแล้วมาเลยม่วง
ม่วงล้วนมาตัวเดียวของแท้เอาพี่ไม่ได้ดูในดิสเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเป็นไม่ได้
เออ
หุ้ย อันนี้มาเร็วหรือมาแล้วพี่
ฮะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หรือการันตีวะ
มาเร็วมาเร็ว60ไง
60เหรอฟังเสียงอันน่ารักของน้องกูปิดตาก่อนปิดตาก่อนแป๊บนึงปิดตา
これはこれはごひいき様。
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่
今日は何がご入り用で？
มึง stream อีกหน้าหนึ่งมาเนี่ย เรียบร้อย
แม่ง
そんなに驚かないでちょうだい。
โอเค ตรงเป๊ะตรงดิ่ง
ของแท้
ของแท้ หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ยเหลือเพชรว่ะเหลือเพชรว่ะ เหลือเพชร 5,000 ว่ะโอ
เฮ้ยอาวุธต่อดิอาวุธต่อดิอาวุธ2 ดาว ไปให้สุด
เอาไปทำอะไรยี่
สองดาวสองดาวดูถูกอาวุธ2 ดาวอีกแล้วอาวุธ
ดูถูกดูแคลนอะไรตังไม่มีแล้วตู้หน้าต่อเอาแล้วผม6ดาวแล้วแค่นั้นแหละทุกคน6ดาวแล้วครับเย้
เกิน
วู้วู้ฮู้ วู้ฮู้
เกิน
13,000ยูฮู
อ้าว
13,000หมดไปแค่11,000ที่เติมไปเมื่อกี้ 11,000ครับเพราะว่าเราได้มา3ดาวอยู่แล้วไงแล้วไอดีที่ซื้อมาถ้าไม่คิดนะ
อ่า ใช่
คือคุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่10โลไปคนดูกำลังเยอะ10โลเหรอครับไอตัวอาวุธอะนะเพื่อคนดูที่น่ารักทุกคน นี่ไง นั่นแหละครับ นั่นแหละฮะ